ช่วงเปิดสมองจุดประกายแห่งความคิด
เริ่มต้นรายการกันด้วยการอัปเดตของเก๋อินเทรนด์ในช่วงของ idea ido วันนี้นะคะ ขอต้อนรับกระแสผู้ที่รัก iPhone โฟร์ เอส
ครับผม
เราก็เลยเอาเคสเก๋ๆมาอัปเดตกันค่ะ
มาครับ
ชิ้นแรกนะคะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอ
เหมือนกล้องถ่ายรูปเลยนะ
เออใช่ตอนแรกนึกว่าเป็นกล้องถ่ายรูป
นี่คือเคสของ iPhone โฟร์สามารถใส่ได้ทั้ง
ครับ
iPhone โฟร์ แล้วก็ iPhone โฟร์ เอส ค่ะ
ครับ
อยู่นี่ เวลาโทรศัพท์ก็โทรธรรมดาอย่างนี้
ครับ
เออ
แต่เวลาที่แบบห้อยคอก็ห้อยเก๋ๆอย่างนี้หลอกคนอื่นว่าเรามีกล้องถ่ายภาพ
นี่มันเก่งจริง
ใช
น่ี่
เขาจะได้ไม่ต้องมาจุ๊บแจงของเราไป
ครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วความเก๋อีกอย่างหนึ่งเวลาเราถ่ายรูปจริง ๆ ค่ะ อ้าว ยิ้มหนึ่งสองสามกดตรงนี้ก็คือกดปุ่ม
จริงเหรอ
ครับกดถ่าย
เอ้ย
ได้
รูป
เก๋เก๋
แล้วก็กล้องก็สามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
มันเลยน่ารักตรงนี้แหละ
ครับ
เอ้ยเลิศชอบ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 
นะคะ ชิ้นที่สองนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบทานขนมปังค่ะ
ครับ
ไม่ใช่แค่รูปทรง แต่มีกลิ่นด้วยค่ะ
จริงได้กลิ่นมาถึงตรงนี้เลยอ่ะอยากกินขนมปังอ่ะไม่
อุ้ยหอมมาก หอมไหม
ได้กลิ่นแค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วอ่ะ
รู้สึกใช่ไหม
อุ้ยเห็นแล้วอยากกิน
แต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะแบบเคยเห็นแบบว่าที่ห้อยโทรศัพท์ ทั่วไป basic อันนี้มาแล้วค่ะเกาะกระแส iPhone โฟร์ เอส ค่ะ ก็เลยเป็นปลอกเคส iPhone โฟร์ เอส รูปขนมปัง
ค่ะ
นี่ หอมด้วยนิ่มๆด้วย
ใช่ใช่มันกันกระแทกได้ด้วยอ่ะ
ใส่แล้วครับ
ถูกค่ะแต่อย่าหิวและอย่าเผลอกินนะคะ
โอ้หิวอ่ะนะเพอเพอแล้วนะลูกกินแบบเอ้ยอยากกินเคส
ครับผม อันตรายนะครับต้องบอกเด็กๆนะครับบางคนเด็กๆเห็นแล้วกินนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เธอทำอะไรอะดมกลิ่นขนมปัง ฉันหิว <laughs> ใช่
โอเคครับก็ต้องขอขอบคุณของเก๋ๆที่นำมาอัปเดตนะครับจาก give me five นะครับที่ศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ จตุจักรครับ
ค่ะสำหรับ iSearch ช่วงหน้านะคะจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับของที่อยู่ด้านหลังของพวกเราทั้งสามคนค่ะนั่นก็คือกีฬาประเภท extreme
นี่
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมากค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราไป search มาให้ทุกคนได้รู้ในช่วง iSearch นะคะ เป็นเรื่องราวที่นำสเก็ตบอร์ดผูกกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เรียกได้ว่าเด็กบอร์ดทุกคนต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว
แต่บอกให้เป็นน้ำจิ้มนิดนึงก่อนว่าใครที่นั่งดูแล้วมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะดรีนาลีนเริ่มหลั่งของเหล่านี้นะคะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะร้าน
ครับ
Bangkok Extreme มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนี่ Snakeboard Longboard ม้าน้อยนี่ไม่ใช่ prop ประกอบถ้าอยากจะรู้ว่าเล่นยังไงไปที่ร้านนะจ๊ะ
ได้ยินแบบนี้แล้วนะครับผมอย่าพลาดช่วงหน้า iSearch ครับ